ส่วนกรุงเทพมหานครถนนข้าวสารนี่แบบคึกคักมากแล้วรอบนี้เนี่ยทางด้านของตำรวจเองเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีในการเข้าไปตรวจสอบดูแลของเรื่องของความปลอดภัยนะคะโดยวันนี้ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะบอกแบบนี้ว่ามีการจัดแบ่งโซนดูแลมีการใช้กล้อง AI ซี ซี ที วี จากกรุงเทพมหานครนำมาทดสอบในการสแกนใบหน้าประชาชนเพื่อที่จะเข้าไปตรวจสอบและเชื่อมต่อลิงก์โดยตรงไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติพอนักข่าวน้องโดนัทถามว่าในส่วนของกล้อง AI ที่มีการสแกนจับใบหน้าหากผู้ต้องสงสัยเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับแล้วมันขึ้นข้อมูลได้เลยใช่ไหมทางด้านของผบ.ตร.บอกว่าใช่มันเป็นระบบการคัดกรองในช่วงทดลองถือว่าประสบความสำเร็จมากอีกอย่างคือรถโมบายค่ะซึ่งได้รับมาจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยรถคันนี้มีกล้องติดอยู่และแน่นอนผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเขาก็จะคอยดูแลนักท่องเที่ยวทั้งสนามหลวงแล้วก็จุดต่างๆที่มีนักท่องเที่ยวเข้าสารสยามสแควร์ซึ่งตอนนี้เขากระจายกำลังตำรวจกว่าหมื่นนายในการดูแลความปลอดภัย
ซึ่งเป็นระบบการทดลอง แล้วก็ในในช่วงที่เราทดลองเนี่ยก็ถือว่าได้ได้ความสำเร็จมากนะครับ อีกประการหนึ่งเนี่ยมีรถโมบายของตำรวจท่องเที่ยว ซึ่งรถโมบายเนี่ยก็จะมีกล้องซึ่งได้รับงบประมาณจาก กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาให้มาแล้วก็ผู้บัญชาการท่องเที่ยวก็นำมาคอยดูแลที่สนามหลวง จุดที่มีแหล่ง เป็นที่ละเล่นของประชาชน
นี่ก็ต้องเอานวัตกรรมเข้ามา
อืม
และถ้าเป็นอาชญากรเจอปุ๊บผ่านกล้องปุ๊บกะว่าจะเล่นสงกรานต์
ค่ะ โอ้ตำรวจรวบเลย
รวบทันทีบรรยากาศณขณะนี้น้องโดนัทแป้งขาวแล้วนะฮะหน้านวลเชียวบรรยากาศเป็นยังไงไปติดตามเลยฮะที่ถนนข้าวสารน้องโดนัทเชิญเลยฮะ
ค่ะ
เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับเทศกาลสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะโดนัทยืนอยู่ที่บริเวณถนนจักรพงศ์นะคะ ซึ่งจะเป็นทางเข้าเช็คอินเดียวนะคะ ของถนนข้าวสารที่จะสามารถเข้าได้ และนี่คือบรรยากาศสดๆนะคะโดนัทจะพาไปชมบรรยากาศที่บริเวณประตูทางเข้าจุดคัดกรองนะคะ ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการนำมาตั้งที่บริเวณจุดนี้ค่ะ โดยบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ เริ่มมีนักท่องเที่ยวทยอยเข้ามาเล่นน้ำกันอย่างหนาแน่นเลยค่ะ โดยส่วนหนึ่งนะคะก็จะมีการเดินทางมาจากที่บริเวณท้องสนามหลวง และก็มาที่นี่นะคะเพื่อที่จะเพื่อที่จะมาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์นะคะ บรรยากาศตรงนี้เนี่ยคึกคักมากนักท่องเที่ยวถือปืนฉีดน้ำกันมาที่บริเวณนี้ โดยเจ้าหน้าที่นะคะจะ ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมีการตรวจสแกนใบหน้า ไม่สามารถที่จะนำแป้งนำปืนฉีดน้ำแรงดันสูงเข้าไปเล่นได้นะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับนักท่องเที่ยวกัน ตอนนี้มาเล่นที่นี่นะคะ เป็นไงบ้างสนุกสนานไหมคะ
สนุกครับ
เป็นไงบ้างวันนี้มาตั้งแต่กี่โมงคะ
กี่โมงนะ
ประมาณบ่ายสามค่ะ ค่ะ เดินกี่รอบแล้วคะเนี่ย
โอ้ ประมาณห้าหกรอบแล้วครับ
ห้าหกรอบค่ะ มามาบ่ายสามมาสองคนเหรอคะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
บรรยากาศเป็นไง บ้างความปลอดภัยรู้สึกกลัวอะไรบ้างไหมคะ
ไม่ค่ะก็ว่าก็แบบมีตำรวจเต็มพื้นที่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อะค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้เนี่ยจะมาเล่นถึงกี่โมงคะ
ก็เดี๋ยวก็กลับแล้ว
เดี๋ยวก็จะกลับแล้วครับเพราะว่าไม่เริ่มไม่ไหวแล้ว
เริ่มไม่ไหวข้างในพื้นที่ด้านในเป็นยังไงบ้างคะ ข้างในไม่ค่อยแน่นเนาะ
ที่ด้านใน ข้างในไม่ค่อยแน่นครับสามารถเดินไปได้ตลอดเลยไหลตลอด
ค่ะ อ๋อไหลตลอด
มีแค่แน่นตรงด้านหลังเฉยๆ
อ๋อแล้วตรงจุดด้านในเนี่ยค่ะมีของกินหรืออะไรขายเยอะไหมคะ
โอ้โห
เยอะมากเลยค่ะ
เยอะมากเลยครับ
โอเคได้ค่ะสนุกสนานวันสงกรานต์นะคะขอบคุณค่ะแล้วพาไปชมบรรยากาศกันต่อนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ย
ใช่
ทางด้านนักท่องเที่ยวบอกว่ามาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเขาก็ตั้งจุดคัดกรองอยู่ที่บริเวณนี้ค่ะทุกคนเขาบอกว่าจะดูแลนักท่องเที่ยวอย่างดีที่สุดเลยเพื่อทำให้นักท่องเที่ยวนะคะปลอดภัยค่ะเขามีการติดตั้งเครื่องสแกนอาวุธบริเวณฝั่งสน.ชนะสงครามติดตั้งแบบสองชั้นเลยนะคะแล้วก็มีการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ภายในงานหนึ่งร้อยแปดสิบหกตัว หากว่าเกิดเหตุการณ์อะไรที่ผิดปกติจะมีการประกาศเสียงตามสายเป็นระยะระยะนะคะและถ้าหากปริมาณนักท่องเที่ยวแออัด ก็จะมีการประกาศให้ทราบเช่นกันส่วนการเดินเล่นน้ำสงกรานต์ที่บริเวณถนนข้าวสารนะคะเขาก็จะให้เล่นแบบวันเวย์ค่ะเจ้าหน้าที่มีการเตรียมทางออกฉุกเฉินไว้จำนวนหกเส้นทางนะคะ ส่วนสงกรานต์ถนนข้าวสารนะคะก็จะเปิดให้เล่นนะคะตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้มีดนตรีสนุกสนานมากนักท่องเที่ยวก็จะมาเต้นกันอยู่ตรงทางเข้านะคะส่วนเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็จะคอยตรึงกำลังบริเวณโดยรอบค่ะ ซึ่งโดนัทเนี่ยอยู่ที่บริเวณนี้มาตั้งแต่ช่วงเย็นนักท่องเที่ยวยังมาที่นี่ไม่ขาดสายเลยใครที่อยากจะเดินทางมาที่นี่นะคะยังพอมีเวลาค่ะจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเจ้าหน้าที่แจ้งแล้วนะคะว่าถ้าเกิดมีนักท่องเที่ยวหนาแน่นจะมีการพิจารณาแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกครั้งหนึ่งส่วนการจราจรบริเวณโดยรอบติดขัดมากใครที่จะมาแนะนำรถขนส่งสาธารณะและนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ค่ะ
อาค่ะ
อ่าขอบคุณน้องโดนัทนะฮะ นี่คือบรรยากาศที่ถนนข้าวสารคือเครื่องอะไรต่างๆตรวจจับไม่หมดเลยปืนอัดและปืนฉีดน้ำแรงดันสูง
สิ อ้าวไหนไหนบอกว่า
กามเข้าไป
ไหนบอกว่าแป้งห้ามแป้ง
คือเขาบอกว่าแป้งเนี่ยคือคนเนี่ยเล่นสงกรานต์มาตั้งแต่โซนนอกแล้วตั้งแต่โซนสนามหลวงไล่มาเรื่อยๆเลยฮะคุณผู้ชมจนเข้าถนนข้าวสารแต่ถ้าเข้าถนนข้าวสารมีถุงแป้งปุ๊บเอาออกทันที
อ๋อ จ้ะ อ๋อ